แชมป์เก่าและเต็งหนึ่งของรายการนี้ยังคงอยู่ในเส้นทาง สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ UK Championship 2025 รายการนี้เป็นรายการจัดอันดับนะครับทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 29 ถึง 7 ธันวาคม 2568 ณ ยอร์กบาร์บิกัน เมืองยอร์กประเทศอังกฤษ ชิงเงินรางวัลรวม 1,205,000 ปอนด์หรือประมาณ 52 ล้านบาท แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 250,000 ปอนด์หรือประมาณ 11 ล้านบาท รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์หรือประมาณ 6.6 แสนบาท แชมป์เก่ารายการนี้จัดทรัมป์เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กิน 10-8 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด Maximum Break 147 แต้ม จางอันดา คลิปนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการด้านกุญแจสาขาโลตัสบางพลี ลืมกุญแจรถ ลืมกุญแจบ้าน รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ ฝังชิปรีโมท ติดสัญญาณกันขโมย ก๊อปปี้คีย์การ์ด ติดกล้องหน้าหลังรถ เปลี่ยนกรอบ เปลี่ยนถ่าน รับเปิดตู้เซฟ เปิดบ้าน เปิดรถ อย่าลืมเปิดใจ และอื่นๆอีกมากมาย ลืมกุญแจ ทำกุญแจหาย อย่าตกใจ โทร 084 342 6472 พร้อมให้บริการแล้วครับท่าน ผลแข่งประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 รอบโต๊ะหลักหรือรอบ 32 คนนะครับ มีดังนี้ มาเริ่มกันที่คู่แรก แชมป์เก่าจัดทรัมป์พบกับสตีเฟนแม็กไกวร์เริ่มเกมเป็นทางจัดทำนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ ไล่แทงคว้ามาได้ก่อน 2 เฟรมรวดนะครับ ขึ้นนำ2-0 เฟรม แล้วในเฟรมที่ 3 ครับสตีเฟนแม็กไกวร์ก็ได้โอกาสเข้าเบรกแทงไป 86 แต้ม ตีไข่แตกไล่มาเป็น 2-1 เฟรม และในเฟรมที่ 4 จัดทำนะครับแทงแป๊กนะครับทำให้สตีเฟนแม็กไกวร์ครับได้โอกาสเข้าเบรก เพื่อตามตีเสมอนะครับ แต่สตีเฟนแม็กไกวร์ก็ไปไม่สุดนะครับ สะดุดก่อนนะครับทำให้เฟรมนี้ครับ เฟรมที่ 4 จัดทำครับลุกขึ้นมาแทงคว้าออกนำห่างไปเป็น 3-1 เฟรม จบ session แรกนะครับ สกอร์จัดทำนำ3-1 เฟรม มาเริ่มกันต่อ session 2 นะครับสตีเฟนแม็กไฟนะครับคืนฟอร์มนะครับไล่แทงคว้ามาได้ 2 เฟรมรวดนะครับ ด้วย century break ในเฟรมที่ 5 ครับ 111 แต้ม และเบรก 82 แต้มในเฟรมที่ 6 ตามตีเสมอนะครับเป็น 3-3 เฟรม ในเฟรมที่ 7 ครับยื้อกันอยู่นะครับ แต่เป็นทางจัดทำนะครับที่คว้าเฟรมที่ 7 ครับขึ้นนำ4-3 เฟรมด้วยเบรก 66 แต้มนะครับ แล้วก็เฟรมที่ 8 ครับสตีเฟนแม็กไกวร์มีโอกาสตีเสมอนะครับ 4-4 แต่ทำไม่ได้ครับ จัดทำคว้าเฟรมที่ 8 ครับขึ้นแท่น 5-3 เฟรม แล้วในเฟรมที่ 9 ครับสตีเฟนแม็กไกวร์ก็มาเบรก 86 แต้ม ไล่จี้มาเป็น 4-5 เฟรม สุดท้ายครับสตีเฟนแม็กไกวร์ก็ไล่ไม่ทันครับเครื่องร้อนช้าเกินไปครับจัดทรัมป์มาเบรก 62 แต้มในเฟรมที่ 10 ครับจบเกมจัดทรัมป์แชมป์เก่าครับเอาชนะสตีเฟนแม็กไกวร์6-4 เฟรมทรัมป์ผ่านเข้ารอบ 16 คนตอนนี้จัดทรัมป์ยังคงอยู่ในเส้นทางป้องกันแชมป์นะครับ ซื่อเจียหุยพบกับไรอันเดย์ครับโอ้โห มังกรจีนตัวนี้ครับโหดจริงๆนะครับ เริ่มเกมไล่แทงไรอันเดย์ครับ ยับเยินเลยครับ แบบว่า แทงอยู่ฝ่ายเดียวครับ แล้วก็เอาชนะชนิดที่ม้วนเดียวจบนะครับ6-0 เฟรมด้วยเบรก 61 แต้มในเฟรมที่ 1 และ 80 แต้มในเฟรมที่ 3 แล้วก็ 68 แต้มในเฟรมที่ 4 นะครับไม่มี century break นะครับถึงแม้เอาชนะสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอยนะครับแต่ century break ไม่มีเกิดขึ้นนะครับสำหรับคู่นี้คู่ต่อมา ชอนเมอร์ฟี่พบกับลู่เฮาเทียนเริ่มเกมเป็นทางลู่เฮาเทียนนะครับที่ดักแทงคว้าเฟรมแรกขึ้นนำก่อน1-0 เฟรมชอนเมอร์ฟี่มาเบรก 62 แต้มในเฟรมที่ 2 ตามตีเสมอเป็น 1-1 เฟรมหลังจากนั้นครับก็แบ่งกันคนละเฟรมครับจบ session แรกสกอร์เสมอกันไป 2-2 เฟรมพักให้น้ำกลับมา session 2 เหลี่ยมเข้าตาไล่แทงเบรก 63 แต้มในเฟรมที่ 5 แซงขึ้นนำ 3-2 เฟรมแล้วก็มาเบียดเอาชนะในเฟรมที่ 6 ออกนำห่างเป็น 4-2 เฟรมและมาเบรก 80 แต้มในเฟรมที่ 7 ขึ้นแท่น 5-2 เฟรม แล้วก็ในเฟรมที่ 8 ครับบดกันอยู่เบียดกันอยู่ครับสุดท้ายเป็นทางชอนเมอร์ฟี่ครับที่เก๋าเกมกว่าเบรก 57 แต้มคว้าชัยจบเกมชอนเมอร์ฟี่เอาชนะลู่เฮาเทียน 6-2 เฟรมชอนเมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบ 16 คน พ่อมดจอห์นเฮกกินส์พบกับเบนวูลสตันเริ่มเกมเป็นทางพ่อมดจอห์นเฮกกินนะครับที่ดักแทงคว้าเฟรมแรกขึ้นนำก่อน 1-0 เฟรม เฟรมที่ 2 เบนวูลสตันมีโอกาสตีเสมอนะครับแต่มาพลาดลูกน้ำตาลทำให้พ่อมดจอห์นเฮกกินครับ ลุกขึ้นมาแทงคว้าเฟรมที่ 2 ออกนำห่างไปเป็น 2-0 เฟรม และในเฟรมที่ 3 เบนวูลสตันก็มีโอกาสเข้าเบรกอีกครั้งครับ เพื่อตีไข่แตกแต่เบนวูลสตันครับก็พลาดกับจังหวะเช็ดลูกแดงหลุมกลางขวาครับมงจมูกเต็มๆไม่ลงครับทำให้โอกาสกลับมาเป็นของจอห์นเฮกกินและพ่อมดจอห์นเฮกกิน ก็ไม่พลาดครับ ไล่แทงคว้าเฟรมนี้มาได้ขึ้นนำเป็น 3-0 เฟรม พอนำห่างพ่อมดจอห์นฮิกกินก็เล่นสบาย เบรก 84 แต้มในเฟรมที่ 4 จบ session แรกพ่อมดจอห์นฮิกกินส์นำเบนวูลาสตัน 4-0 เฟรม เริ่มเกม session 2 เฟรมนี้ต้องบอกว่าเป็นเฟรมสำคัญเปิดก่อนได้เปรียบเบนวูลาสตันต้องการตีไข่แตกส่วนพ่อมดจอห์นฮิกกินต้องการเฟรมนี้เพื่อขึ้นแท่น แล้วก็เป็นทางจอห์นฮิกกินครับที่คว้าเฟรมนี้มาได้ด้วยเบรก 58 แต้ม ขึ้นแท่น 5-0 เฟรม เบนวูลาสตันมาไล่แทงคว้า 2 เฟรมรวดในเฟรมที่ 6 และเฟรมที่ 7 ด้วยเบรก 70 แต้ม และ 65 แต้ม จอห์นฮิกกินมาแทงคว้าเฟรมที่ 8 ปิดแมตช์เอาชนะเบนวูลาสตัน 6-2 เฟรม จอห์นฮิกกินผ่านเข้ารอบ 16 คน ตารางแข่งประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 รอบ 32 คน จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก หูยเจ๋อพบกับไมเคิลโฮล จิงโจ้มหาปลัย นีลโรเบอร์สันพบกับจูเลียนเลฟเคิร์ฟ ต่อไปช่วงเวลาตี 2ตรงนะครับ มาร์ควิลเลียมพบกับเดวิดกิลเบิร์ต เซลโกตงพบกับผังจิ้นสือ อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุด Maximum Break 147 แต้ม เลียมผูเลน ชางปิงยี่ รับชมสนุกเกอร์ให้สนุกขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ